Cry out, will you tell me now? So we said we won't change and never be the same. Yeah, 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 yeah.
สวัสดีท่านเลยผมนะครับ วันนี้ผม Chana Channel ผมนะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการอัด Headshot โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเลยครับผมนะ ก็อัดลง YouTube Facebook ได้หมดเลยครับผมนะ แชร์คลิปตัวเองไปที่ต่างๆได้เลยครับผมนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเลย ไม่ต้องใช้โปรแกรมอัดเลยครับผมนะครับ ใช้ในตัวเกมเลยครับผมนะครับ ที่เขาเตรียมมาให้นะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยครับผมนะว่า Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะอัดได้แบบไม่ต้องรูทนะผมนะ ส่วน Android ต่ำกว่า ห้าจุดศูนย์ นี่ก็ต้องรูทเครื่องนะ โอเคครับผมนะ ก็ ก็ตรงสามจุดนี้เลยครับผมนะ นี่นี่สามจุดนี้นะครับ โอเค กดไปครับผมนะ นี่ผมมันจะมีคำว่าวิดีโอนะ กดไปเลย เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมใช้ผมใช้อัดในตัวเกมเลยผมนะว่าคมชัดมันจะเท่าโปรแกรมอัดหรือไม่นะครับ โอเคครับผมนะ อ่ะ เรามาสอนอัดก่อนเลยแล้วนะครับ ก็กดวิดีโอนะ มันจะขึ้นว่าจะเริ่มจับภาพทุกอย่างที่แสดงบนหน้าจอนะครับ ไม่ต้องแสดงอีกก็คือข้อความนี้จะไม่แสดงอีกนะครับ โอเค แล้วก็จะลองใช้เลยก็กดเริ่มเลยครับผมนะ มันจะนับถอยหลังห้าวิครับผมนะ อ่า บางคนก็ถามว่าความชัดมันอยู่เท่าไหร่ครับผมนะ ความชัดตามหน้าจอเลยครับผมนะ สมมุติหน้าจอแบบใหญ่ๆก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะ หรือหน้าจอเล็กๆก็ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ตามระดับหน้าจอนะครับผมนะ โอเค ผมหน้าจอมันใหญ่ไง ก็พัน มันจะเลือกการตั้งค่าโดยอัตโนมัตินะฮะ เรามาดูซิว่าใช้แอปนี้มันจะอัดลื่นหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนใช้แอปนี้อัดเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโปรแกรมอัดหน้าจอ Headshot แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ไมค์จากโทรศัพท์พูดเข้าเครื่องได้เลยผมนะ นี่ตัวหยุดอยู่อยู่ตรงนี้เห็นปะเดี๋ยวจะผมจะวงให้ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็จะมาลองเล่น พี เค กับบอทสักหน่อยครับผมนะ เอาคนดีกว่านะ คนมันก็จะเป็นบอทนะ เพราะว่าผมเพิ่งจะมาเล่นนะ อ่าอาวุธพร้อมนะ เกมเมอร์ด้วยเกมเมอร์ด้วย ดูก็รู้ว่ามันเป็นบอทนะ อ่าไม่ขึ้นมา โอ้โห ผมนี่ไม่แม่นเลย นะครับ ก็ ยัดเลยนะ ยัดเลย กะว่าจะไม่ใช้ อาร์ พี จี กับบอท ลืมเอาปืนเจาะเกาะมานะครับ การหาไฟล์ ที่เราอัด ไปเมื่อกี้ครับผมนะ ก็กด ไอ้นี่เลยครับผมนะ ไอ ผมว่ามีกันทุกเครื่องอะ ไม่มีนี่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนแล้วแหละนะครับ ไฟล์ส่วนตัวผมนะ นะครับ ก็กดเข้าไปครับผมนะ ไม่ต้องโหลดอะไรเลยผมนะ มีทุกเครื่องผม ผมรู้นะ อืม รู้เรียนมานะ โอเคผมนะ กดไปที่ความจำเครื่องผมนะ โอเคผม นี่ผมจะเห็นว่า ดี ซี ไอ เอ็ม ครับผมนะ กดไปครับผมนะ เนี่ยเนี่ยนะครับ นี่ตรงนี้ นะครับ กดไปนะ จะเห็นว่าเขียนว่า headshot นะครับ กดไปครับผมนะ นะเราก็มาดูคลิปวิดีโอล่าสุดเลยครับผมนะ อ้าว อันนี้ อ้าว อันนี้ อันนี้ล่าสุด โอ้ รู้สึกมันต้องเปิดในคอมอ่ะ อืม เอาชัดไปไหนวะเนี่ย นะ เดี๋ยวผมขอลองเปิดด้วยโปรแกรมอื่นนะ โอเค ความชัดสูง สูงมากเลยนะครับ จนต้องไปเปิดในคอม โอ้โห สามสองอันนี้ใช่ไหม
นี้เราก็มาอยู่ใน
เดี๋ยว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  ผมจะเปิดโปรแกรมอื่นนะ มันความชัดเกินนะครับ คือ ไอตัวเล่นวิดีโอมันรับรองแค่พันกว่าเท่านั้นนะ นะ ที่มันบอกเปิดที่เออเปิดที่ ล้างค่าเริ่มต้นนะครับ กดไปนะครับอ่า เราก็จะมาเปิดด้วย Media Explorer ผมนะ อ่าเปิดได้ด้วยผมนะ
ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน โปรแกรม อัดหน้าจอเพราะว่าผมเพิ่งจะมาเล่นนะ
ก็เรียกได้ว่าลื่นเลยทีเดียวผมนะ อืมชัดมากผมนะ
กะว่าจะไม่ใช้ อาร์ พี จี กับบอท ก็ลื่นพอสมควรนะครับ
โอเคเป็นไงกันบ้างผมนะแค่นี้คุณก็มีวิดีโอแชร์ แล้วผมนะก็ จบคลิปเท่านี้ครับนะผมนะบ๊ายบายสวัสดีครับ นะ ก็ นานๆมีทีนะครับอ่าแค่นี้แหละบ๊ายบายครับสวัสดีครับ